สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้เอ็นจะมาพาทุกคนมาหาเหรียญ สิบ บาทเข้า True Money Wallet นะทุกคนง่ายๆเพียงเว็บนี้เลย อ่านบทความได้เงินนะทุกคน ตอนแรกให้ทุกคนกดมาหน้านี้ใช่ไหม แล้วก็ให้ทุกคนกดตรงนี้ แล้วก็มันจะมีตรงนี้ทุกคนว่าให้เราเข้าสู่ระบบเนาะ แล้วก็ให้ทุกคนล็อกอินให้เรียบร้อยเนาะ พอล็อกอินเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นมาอย่างนี้ทุกคน คุณยังไม่ได้รับ เปิดรับสร้างรายได้ทุกคน ก็เลื่อนลงมาให้สุดเลย นี่ตรงนี้ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นการเบิกเงินของเขาทุกคน นี่ให้เราใส่ True Money Wallet ผ่านธนาคารได้หมดเลยนะทุกคน สองช่องทาง อ่า ขั้นต่ำของเขาทุกคน อ่า อันนี้ผ่าน True Money Wallet เนาะ ก็ขั้นต่ำของเขา สิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาท ส่วนเข้าธนาคาร ห้าสิบ บาทถึง สามร้อย บาททุกคน ก็กดตรงนี้ไปเลย ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะทุกคน ไม่เกิน สอง วันนะทุกคน ก็เงินจะเข้าเนาะ ให้เรากดคลิกตรงนี้แล้วก็กดสมัครเข้าไปเลย พอทีนี้เขาบอกว่าบันทึกเรียบร้อยแล้วทุกคน ก็จากนั้นก็กดอ่านบทความได้เลย อ่ะ กดตรงนี้ แล้วก็อ่านบทความตรงนี้ได้เลย บทความที่ร่วมรายการนะทุกคน อ่ะ จากนั้นกดอ่านได้เลยทุกคนตรงนี้ กดเข้าไปเลย นี่กดสีแดงนะ อ่ะ จากนั้นรอให้มันขึ้นมาทุกคน จากนั้นเลื่อนลงมาเรื่อยๆเลย นี่ทุกคนเข้ามาแล้ว ตรงนี้เนาะ ก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆเลย นี่เนาะ ก็จะประมาณนี้ นี่กดเริ่มอ่านตรงนี้ทุกคน กรอกตรงนี้ก่อนเนาะ หนึ่งเก้า แล้วก็กดเริ่มอ่าน อ่า เวลาเขาก็จะนับถอยหลังไปเรื่อยๆนะทุกคน นี่ จนเต็ม หนึ่งร้อยสี่สิบ วินาที เราก็จะได้เงินทันทีเนาะ